ก็กราบสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้อีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ใน map เบเกอรี่ เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำก็คือไปนั้นไปทำการ เรียกร้องเบเกอรี่หรือว่าเปิดร้านนั่นเอง อย่างแรกต้องไปเก็บส่วนผสมเพื่อเอามาทำเป็นขนม โอเค เกมอย่างแบบ เก็บไงอะอ๋อ เก็บแล้ว เอาอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วย เอาผงฟูเยอะๆ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในเตาสะโอบอะไรคือแม่มดกำลังตั้งมั่วน้ำยา อันนี้ใส่ไปเลย เราคงทำได้แค่คุกกี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้แบบอะไร คุกกี้เสร็จแล้ว ว้าว สวย เอามาขายจ้า ลูกค้าคนไหนอยากกินคุกกี้ ไม่มีลูกค้าเลย โอเค เดี๋ยวเรามาทำต่อดีกว่า นี่เราจะเอานมใส่เยอะๆ มีอันนี้ด้วย ใส่ใส่ใส่ส่วนผสมของเราก็จะมี คุณต้องเพิ่มรายการเบเกอรี่ เอ้ย ยังไม่เพิ่ม ลูกค้าจะมาถึงในอีกร้อยนาที ไม่ร้อยวินาที เอาคุกกี้จ้า ใช่รูบี้จัง เสร็จเรียบร้อยได้คุกกี้ เราไปใส่กัน โอเค โอเค ได้คุกกี้เพิ่มมาอีกอ่ะ อืม โอเค อืม อันนี้คุกกี้ คุกกี้ใหม่ คุกกี้เนยถั่วลิสง ไปเก็บของ เอามา เราขอแม่ค้าละกันเพราะมันไว ลูกค้ามาแล้ว เลเวลสองด้วย มาแล้วจ้า แยมสตรอเบอรี่ อ๋อ ลูกค้า ลูกค้าซื้อเกลี้ยงเลย เหลือแค่คุกกี้ ทำไมลูกค้าไม่ซื้อคุกกี้ มาแล้วจ้า อืม มีห้าสิบบาทซื้อ โอเค เขาซื้อได้แค่เตาอันนี้ คุณซื้อพื้นฐาน โอเค เอาไปเตาแล้ว ไปเก็บของมาทำ คุกกี้เพิ่ม เอาโยเกิร์ตจ้ะ ทำตุนไว้เยอะๆเลยแล้วกัน ทุกคนเราได้เป็นคุกกี้แบบใหม่ เป็นคุกกี้ดอกจัน น่ากินสุดเลย แล้วก็ได้คุกกี้ คุกกี้ charcoal อีกแล้ว อ๋อเพิ่งได้ คุกกี้ charcoal ทำเพิ่มลูกค้าจะมาภายในเจ็ดสิบวินาที มาแล้วจ้า ใส่เข้าไป อ่ะ ก็ยังคุกกี้เหมือนเดิม ยังทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอ้คุกกี้อบใหม่ๆอบเสร็จใหม่ โอ้คุกกี้หัวใจ โอเคจ้าคุณลูกค้าอยากคุณลูกค้าเราไปนึงนะสามสองหนึ่ง เดี๋ยวเราถามแล้วเย้ อันนี้จ้า คุณลูกค้าไม่สนใจหัวใจเลยเหรอ ทำ มันกี่บาท เดี๋ยวทำทิ้งไว้แล้วกันหวังว่าจะไม่ไหม้ คุกกี้ เดี๋ยวเราออกไปจากร้านแป๊บนึง โอเคเราซื้ออันใหม่ดีแล้ว กดอุปกรณ์ โอเคได้อันใหม่แล้วไปลองใช้กัน มาดูกันว่าจะได้เพิ่มเยอะไหมไปซื้ออันใหม่มา อ๋อเก็บได้เพิ่มมาอันเดียวเพื่อ ลูกนี้เก็บตังค์ไว้ดีกว่า เอามาใส่เตา อืมอันนี้ค่ะ เกินมาหนึ่ง ชาโคเพิ่มมาหนึ่งไม่แต่คุกกี้ชาโค ใส่ไปก่อน โอเคจ้าขอ เอามานี่ เอาไปใส่ มาเพิ่มนะจ้า โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนอกจากเก็บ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 แก้ คุณลูกค้ามาแล้ว มาดูกันว่าคุณลูกค้าเขาจะซื้ออะไร แต่อย่างแรกต้องยัดใส่เตาก่อน มาแล้วจ้ะ ขายหมดเกลี้ยง ใส่เพิ่ม คุกกี้
โอเคเราก็ได้เป็นคุกกี้ใหม่ อืมคุกกี้ ใหม่นะทุกคน มันเป็นคุกกี้ที่เหมือนไข่ดาวเนี่ยเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูนี่นี่ เรา ว่ามันเหมือนคุกไข่ดาวเราไปเก็บ ของอื่นต่อถ้าเกิดเสียงไม่ตรงกับภาพอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าอันนี้อัด โอเคเดี๋ยวเราก็เก็บของไปอันนี้ต่อ ไปทำ ขนมต่อ โอเค เออเราลืมบอกทุกคนตะกี้เราเลเวลห้าแล้วเราปลดล็อกเป็นของใหม่เป็นคือโดนัท อันนี้เราก็ได้เป็นคุกกี้ใหม่ไม่ใช่ดิอันเก่านี่ <laughs> เป็นคุกกี้ชาโคอันเดียวอันเดิม โอเคเราก็ไปเอาของมาเพิ่มแล้ว ทำโดนัทเดี๋ยวเราจะทำโดนัทให้ทุกคนดูแล้วก็ใกล้จะปิดคลิปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเก็บของเพิ่ม โอเคเราก็ได้ของเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่เลยแล้วกัน โอเค โดนัทกำลังเวฟ แล้วเราก็เอาคุกกี้มาใส่ โอเค ทำเพิ่ม โอ้โหคนได้แล้วโดนัทดูเลย นี่ เห็นไหมทุกคนนี่ได้โดนัทแล้ว เอาไปวางขาย โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ ก็อยากเห็นเรามาเล่นแมปอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบาย